อยากกินปลาทูแต่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูไหนดี คลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเมนูเด็ดๆ ที่ทำจากเนื้อปลาทูกันครับ เมนูแรกนะครับ คิดง่ายทำง่ายไม่ต้องคิดเยอะ ไข่เจียวปลาทู เดี๋ยวลุกขึ้นไปทำตอนนี้ยังได้เลยนะครับ เมนูต้มๆต้องเมนูนี้เลยครับ ต้มยำปลาทู ต้มแซ่บปลาทู เมนูนี้สุดจริงครับ เมนูต้มผ่านไปแล้วนะครับ แต่อย่าพลาดเมนูทอดนะครับ จะแนะนำเป็นทอดปลาทู ทอดมันปลาทู ปลาทูทอดขมิ้น แล้วมันจะมีหนึ่งเมนูนะครับ ที่อร่อยจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น นั่นก็คือยำขนมจีนปลาทู และลาบปลาทูครับ แล้วปลาทูนะครับยังสามารถนำมาเป็นส่วนประกอบของเมนูอาหารต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นแกง น้ำพริก ห่อหมก ส่วนเมนูขวัญใจมหาชนนะครับ เมื่อเราเข้าไปนั่งที่ร้านเนี่ยจะต้องสั่งกันเลยนะครับ นั่นก็คือผัดฉู่ฉี่ปลาทูยำปลาทูฟู แล้วเมนูที่จะมาเป็นชุดนะครับ นั่นก็คือเมี่ยงปลาทูนะครับ เมนูนี้เนี่ยจัดใหญ่จัดเต็มได้ทุกคำเลย ต่อไปนี้นะครับ เมนูปลาทูเนี่ยก็จะมีความหลากหลายไม่น่าเบื่อเลยนะครับ หรือถ้าใครคิดเมนูไม่ออกกดเซฟคลิปของเราไว้ได้เลยนะครับ แต่ไม่แน่นะครับ ช่องของเราเนี่ยอาจจะพาคุณเข้าครัวมาปรุงอาหารเองเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ฝากให้ทุกคนนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องของเราเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจด้วยนะครับ